ในลำดับต่อไปนี้ค่ะ ถือเป็นอีกช่วงที่สำคัญของงานนะคะ ที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ จะได้รับฟังถึงบทบาทและการมีส่วนร่วมของหน่วยงานจากทางภาครัฐและเอกชนค่ะ ถึงเป้าหมายและวิธีการในการขับเคลื่อน HandySense Smart Farming Open Innovation ร่วมกัน เรามาเริ่มกันที่บทบาทของหน่วยงานแรกนะคะ จาก เนคเทค สวทช ค่ะ ในฐานะหน่วยงานวิจัยพัฒนาที่มุ่งสร้างฐานรากด้านเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และสา- สารสนเทศขั้นสูงของประเทศ ที่จะผลักดันสาธารณูปโภคค่ะ ด้านเทคโนโลยีให้เข้าถึงคนไทยในวงกว้างค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญนะคะ ดรชัยวุฒิวิวัฒน์ชัย ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ กล่าวถึงโครงการ HandySense Smart Farming Open Innovation เทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะแบบเปิด ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ เรียนท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรท่านผู้บริหาร ผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ ขอเป็นตัวแทนของทาง เนคเทค สวทช นะครับมาเล่าอะไรสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของ HandySense และก็สิ่งที่เรา คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมในในระยะยาวนะครับ ต้องเรียนว่าทาง เนคเทค เองเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่จะผลักดันให้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ผลิตได้นะครับในประเทศไทยนะครับ พิสูจน์ได้ด้วยฝีมือของนักวิจัยและก็ผู้ประกอบการของคนไทยเนี่ยถูกใช้งานในประเทศไทยในวงกว้างที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีโอกาสได้นำเอาเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่เป็นจิ๊กซอว์สำคัญในส่วนของภาคการเกษตรมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ วิธีการหนึ่งของการที่ทำให้ตัวเทคโนโลยีเนี่ยถูกใช้งานในวงกว้างนะครับซึ่ง โดยเฉพาะในเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลเนี่ยวิธีที่ดีที่มากๆก็คือเรื่องของการเปิดเป็น Open Innovation ซึ่งหลายๆท่านได้เห็นใน วี ที อาร์ แล้วนะครับก็คือทำอย่างไรให้ ผู้ประกอบการผู้ผลิตนะครับสามารถนำเอาเทคโนโลยีเนี่ยไป ผลิตต่อไปใช้ต่อนะครับหรือไปต่อยอดได้โดยไม่มีข้อจำกัดทั้งในเชิงของการสร้างเศรษฐกิจทั้งในเชิงของการ ผลิตในเชิงพาณิชย์ หรือว่าประโยชน์ในเชิงสาธารณะนะครับ ซึ่ง Open Innovation เนี่ยนะครับเมื่อเราเปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็น Blueprint นะครับเป็น Open Source แล้วเนี่ย นอกจากการต่อยอดนะครับพัฒนาเทคโนโลยี ได้แล้วเนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะ เกิดการใช้งานนะครับแล้วก็สร้างเป็น community ของผู้ที่ให้ความสนใจในเรื่องของ Smart Farming ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในในระยะที่ผ่านมาเนี่ยทาง เนคเทค เองก็มุ่งมั่นในเรื่องของการทำ Open Innovation นะครับตัวอย่างหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาส ได้นำทีมเนี่ยเปิด Open Innovation แล้วนะครับหลายตัวนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างสั้นๆครับอย่างเช่นตัวระบบที่เป็น ไอ โอ ที Platform นะครับเรารู้จัก ไอ โอ ที Platform ของสัญชาติต่างประเทศเยอะนะครับในประเทศไทยเราจะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า NetPie ซึ่งเป็น Public Service ด้วยนะครับคือทุกท่านสามารถที่จะเข้ามาทดสอบใช้งานได้ฟรีนะครับ หรือว่าเทคโนโลยี บอร์ดอัจฉริยะสำหรับการเรียนการสอน สเต็ม นะครับก็คิดไรนะฮะตัวนี้ก็ได้มีการแจกจ่ายไปยัง โรงเรียนทั่วประเทศแล้วภายใต้ความร่วมมือกับทางสพท.นะครับกว่า สองพันสองร้อย โรงเรียนนะครับ หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเช่นทางด้าน เอ ไอ นะครับเราก็มีแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า เอ ไอ for Thai ซึ่งข้างในนั้นเนี่ยก็มีระบบ เอ ไอ พื้นฐานในเรื่องของการประมวลผลภาพประมวลผลเสียงประมวลผล ข้อความภาษาไทยนะครับเปิดบริการฟรีมาประมาณสักหนึ่งปีกว่าๆปัจจุบันมีผู้เข้าใช้ถึง สิบห้า ล้านครั้งนะครับทุกอย่างเนี่ยเป็นสาธารณประโยชน์ทั้งหมดนะครับหรือว่าเทคโนโลยีอย่างเช่นเรื่องของอนุรักษ์หรือนวานุรักษ์เนี่ยก็เป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลเชิงพื้นที่ข้อมูลวัฒนธรรมนะครับซึ่งตัวแพลตฟอร์มก็เปิดให้บริการสาธารณะเช่นเดียวกันเรามีโอกาสร่วมมือกับทาง ดี จี เอ ครับ เอ่อเป็นการทำพัฒนาตัว Back End นะครับตัว พัฒนาตัว Data Platform เพื่อที่จะให้บริการ data dot go dot th ซึ่งเป็น government data คลังขนาดใหญ่นะครับปัจจุบันมีชุดข้อมูลมากถึง สองพันแปดร้อย กว่าชุดข้อมูลมีชุดข้อมูลที่มีมูลค่าสูงอยู่เยอะมากทุกอย่างนี้ให้บริการเป็นสาธารณะเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่ตัว Thai School Lunch นะครับก็คือระบบที่เราให้บริการจัดสำรับอาหาร กลางวันให้กับโรงเรียนนะครับอันนี้ก็ร่วมมือกับหลายภาคส่วนทั้งสปท.และโรงเรียนในในเครือข่ายอื่นๆนะครับรวมแล้วมีถึง ห้าหมื่นแปดพัน กว่าโรงเรียนที่ใช้ Account ที่นี่นะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญครับผมคิดว่า Open Innovation อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของภาคการเกษตร ทำไมต้องเป็นภาคการเกษตรนะครับ เมื่อสักครู่ท่านปลัดได้ให้ตัวเลขคร่าวๆให้เห็นแล้วนะครับ เกษตรกรเพิ่มเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็ปรากฏว่าสวนทางกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศภัยแล้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เครื่องมือเทคโนโลยี ซึ่งยังคงมีมีมูลค่าสูง มีคุณค่ามีราคาสูงนะครับ เกษตรกรโดยทั่วไปอาจจะเข้าถึงได้แค่บางส่วน หรือว่าต้นทุนค่าแรงต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้ต้องปรับตัวทั้งหมด ซึ่งเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลเองเข้ามาช่วยให้เกิดประสิทธิภาพในการผลิตในสมัยใหม่ได้นะครับ ผมอยากให้เห็นว่าเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเข้ามาช่วยแบบไหนได้บ้างนะครับ ก็สั้นๆครับ เราลองดูภาพของ value chain นะครับ value chain ของการผลิตจากภาคการเกษตรมาจนกระทั่งเป็นอาหารนะครับ หรือว่าผลิตมาเป็นส่วนประกอบอื่นๆนะครับ ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ใช้ทางด้านภาคการเกษตรนะครับ ตั้งแต่ส่วนที่เป็นการผลิตนะครับ การการเตรียมวัตถุดิบนะครับ การพัฒนาการปลูกนะครับ การแปรรูปแล้วก็จัดทำเป็น สินค้าที่มีมูลค่านะครับ การส่งนะครับ การ โลจิสติกนะครับ ไปจนกระทั่งถึงมือผู้บริโภคนะครับ ผู้อุปโภคบริโภคเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้เกือบทั้งหมดนะครับ แต่ส่วนสำคัญที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือส่วนของ Precision Farming หรือเกษตรแม่นยำ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่ทำให้ภาคการเกษตรเนี่ยมีการลงทุนที่ต่ำลง แต่ว่าได้ประสิทธิภาพของการผลิตสูงขึ้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือเรื่องของ Demand Supply Matching ซึ่ง Digital Platform จะเป็นตัวสำคัญที่บอกให้รู้ว่า ตลาดนำการปลูก อย่างที่ท่านปลัดก็ได้แนะนำแล้วนะครับ ก็ถ้าเรามีทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ มาช่วยในเรื่องของการทำ Demand Supply Matching ได้ทางด้านการเกษตรก็มาที่กระทรวงเกษตร กระทรวงอวก็ทำแพลตฟอร์มให้ทั้งหมดเนี่ยก็จะทำให้ครบวงจรทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสที่จะเปิดเรื่องของ HandySense เป็น Open Innovation ครับ ซึ่งผมพยายามที่จะบอกกับทีมงานอยู่ตลอดเวลาว่า ถ้าคุณพูดถึงเรื่องของ Smart Farming หรือ Precision Farming พูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ที่เอาไปใช้ในเกษตรโรงเรือนหรือว่าเกษตรแบบเปิด อันดับหนึ่งก็คือราคาต้องไม่แพง ต้องเข้าถึงได้ สองก็คือต้องทนทานนะครับ สามารถที่จะอยู่ในสภาพอากาศที่มีร้อนมีฝนมีหนาวได้ เป็นเวลานานเพียงพอคุ้มค่ากับการที่จะซื้อไป สาม ต้องใช้งานง่ายมากๆ คือวางลง install ปุ๊บ เสียบนู่นเสียบนี่ดู ใช้แอปพลิเคชันที่อยู่บนมือถือง่ายๆ ใช้ได้ ต้องมือถือราคาไม่แพงด้วยนะครับ ที่ใช้งานต้องทำให้ได้ง่ายนะครับ ถัดมานะครับ ต้องอบรมเรียนรู้ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ แล้วเอาไปใช้ในการ control การปลูกใช้ไงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ แต่เราทำมาแล้วเป็นเวลามากกว่า สอง ปีนะครับ ส่วนสำคัญของ HandySense อยู่ที่ Data ที่อยู่ข้างหลัง เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแล้วว่าถ้าเราเสียบเซ็นเซอร์ต่างๆ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วจุดสำคัญอยู่ที่ว่าข้อมูล Data ที่เราได้รับมาจากการตรวจ ในในแปลงเนี่ยนะครับใช้ในการ control ตัวแปลง control น้ำ control แสง control ไฟต่างๆนี่นะครับ จำเป็นจะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านี้อยู่เป็นเวลาพอสมควรนะครับซึ่งตัวอย่างหนึ่งซึ่งเราได้มีโอกาสได้ทำก็คือเรื่องของการควบคุมประสิทธิภาพการเพาะปลูกมะเขือเทศ นอกฤดูกาลนะครับเราทราบดีครับว่า สภาพแวดล้อมปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับในบริเวณที่มันมีอุณหภูมิสูงนะครับการปลูกมะเขือเทศก็จะมีผลผลิตที่ลดลงจะทำอย่างไรที่จะทำให้สามารถที่จะ control เรื่องของการให้น้ำให้ปุ๋ยต่างๆเนี่ยเพื่อให้มันสามารถที่จะเติบโตได้ดีเกิดเกิดผลผลิตได้ในช่วงเวลาที่เป็นอุณหภูมิสูงอันนี้เราเก็บข้อมูลนานเป็นเวลาหนึ่งปีได้ถึงสิบสองล้านข้อมูลจึงจะเอามาประมวลผลนะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมาว่าเออเราจะต้องปลูกอย่างไรจึงจะปลูกให้ได้ผลิตภาพแบบนั้นนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราเอ่อเห็นเป็นผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ ด้วยประโยชน์นั้นเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับเป็นเหตุให้ทาง เนคเทค สวช เองนะครับรวมกับภาคพันธมิตรทุกฝ่ายนะครับรวมทั้งกระทรวงเกษตรด้วยนะช่วยกันพัฒนาแล้วก็ขยายผลเรื่องของ HandySense ไปหลายที่ครับอย่างเช่นเรามีการติดตั้งใช้งานแล้วเจ็ดสิบเจ็ด ฟาร์มนะครับครอบคลุมในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็มีการติดตั้งเกษตรให้กับเกษตรกรเป็นที่เป็น Young Smart Farmer ในโครงการของ ดี แท็ก ฟาร์มแม่นยำอันนี้ก็มากกว่าสามสิบแห่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสร่วมกับทางมูลนิธิชัยพัฒนานะครับนำไปพัฒนา ในโครงการฟาร์มสาธิตเห็ดหลินจือที่ อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ด้วยซึ่งก็ได้ผลดีครับอันนี้ติดตั้งมาประมาณสักเกือบสองปีแล้วเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ร่วมกับทางตชดนี่ล่าสุดเลยครับทางทางตชดภาคหนึ่งจังหวัดปทุมธานีให้ความสนใจแล้วก็นำไปขยายผลในโรงเรียนเครือข่ายเช่นเดียวกันนะครับผมก็อยากเรียนอย่างนี้ครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราเห็นประโยชน์ของมันนะครับข้อมูลที่ได้นะครับขึ้นคลาวด์ลง ไอ โอ ที ข้อมูลเหล่านี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นไปได้เราจะพยายามที่จะทำให้ตัวนี้มีประโยชน์ต่อสาธารณะเช่นเดียวกัน วันนี้นะครับขออนุญาตเปิด Blueprint นะครับเพื่อให้ เกษตรกรหรือว่าผู้ผลิตนะครับสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีเนี่ยไปต่อยอดใช้งานได้ฟรีในทุกรูปแบบตั้งแต่ตัว Blueprint ของตัวระบบนะครับตัว Dashboard นะครับหรือว่าแอปพลิเคชันที่อยู่บนมือถือทั้งหมดเป็น Open Source ทั้งหมดนะครับสามารถติดตามได้ที่ตรงนี้ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่านี่เป็นส่วนหนึ่งและเป็นจิ๊กซอว์สำคัญ เมื่อสักครู่นี้ยังเห็นครับจิ๊กซอว์ยังมีอีกหลายตัวนะครับที่เราจะต้องไปต่อนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางกระทรวงเกษตร ท่านปลัดกระทรวงเกษตรนะครับ แล้วก็ผู้ที่มาร่วมในวันนี้ทุกท่านครับที่จะช่วยกันผลักดัน ผมคิดว่างานนี้ไม่ใช่เป็นงานแรกนะครับ น่าจะต้องมีอีกพอสมควรเพื่อที่จะทำให้ ภาคการเกษตรของเรานะครับ เข้าสู่การปลูกแบบสมัยใหม่ได้ครับ ขอบคุณครับ